กลัวร่วงแตกนะ โอ้ย สูงเกินไปโต๊ะนี้ก็ได้ แดดร้อนจ้าเลยวันนี้ สายแล้วเนาะ มาล้างถ้วยล้างจานแล้วจ้า ล้างถ้วยล้างจานนะจ้า มารวมญาติกัน ถ้วยแก้วน้ำ ลายใหม่ๆออกมา ถ้วยแก้วนี่ เอาอย่างหนาๆ มารวมญาติกัน มาล้างถ้วยล้างจานแล้วจ้า ล้างถ้วยล้างจานนะจ้า ทำกับข้าวกับปลาให้ นั่งอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะบ่อยๆนี่จ้าปวด ยายบ่อยทำบ้านเสร็จก็จะทำอย่างนี้แหละ กลัวร่วงแตกนะ จะร่วงแตก ทำช้า จะร่วงแตก ทำช้า นี่มานั่งดีกว่า นั่ง ถ้วยแก้วเลย เอาอย่างหนาๆ ซื้อมาไว้ในตู้เยอะๆ เวลามีงานมีการก็ต้องไม่ต้องไปเอาที่วัด แดดร้อนจ้าเลยวันนี้ สายแล้วเนาะ แดดร้อนจ้าเลยวันนี้ สายแล้วเนาะ มารวมญาติกัน การไปอยู่ในบ้านก็ เสียดายก็มีหนูนะ เศษอาหารเยอะการไปอยู่ในบ้านก็ เสียดายก็มีหนูนะ เศษอาหารเยอะการไปอยู่ในบ้านก็ เสียดายก็มีหนู เศษอาหารเยอะ ก่อนจะกลับกรุงเทพ กินแล้วก็ต้องล้าง ไม่มีคลิปจะลงเนาะ ก็เอาซะอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพื่อนๆเลย ล้างจานช่วยกัน ถ้วยแก้วเลย เอาอย่างหนาๆ เด็กๆร้องเพลงกันดึก ร้องเพลงกันเกือบแจ้งไม่ไม่ยอมตื่นเลย เราก็มาทำ <laughs> นั่งล้างอย่างนี้ปวดหลังแบบนั้นโต๊ะมันสูงเกิน แดดร้อนจ้าเลยวันนี้ สายแล้วเนาะ เพื่อนเลย ผู้ป่วยร้องไม่ได้คอเจ็บเป็นหวัดแดด หวัดแดดตรงคอ ผู้ป่วยทำบ้านเสร็จก็จะทำอย่างนี้แหละ รอเด็กๆ ตื่นมาก็หิวข้าวกัน ถ้วยแก้วน้ำ ลายใหม่ๆออกมา กลัวร่วงแตกนะ โอ้ย ถึงตีสามมั้ง ตีสองตีสามนี่ ร้องเพลงกัน สนุกสนานได้ปลด ปล่อย นานๆทีนึงเนาะปีนึงถึงมีครั้งนึง ปล่อยเขา โอ้ย สูงเกินไปโต๊ะนี้ก็ได้